สวัสดีค่ะ
ทำ
ตอนนี้เวลา 7:32 นาทีนะคะกำลังจะไปหาอะไรกิน
<laughs> ไม่วิ่งเหรอ
วันนี้งดวิ่งค่ะ วันนี้จะไปตีแบด
แล้วก็
แล้วก็ตอนกลางวัน ไม่ตอนบ่าย จะไป cafe
ที่ชื่อว่า
เหมือนเดิม ว่าอะไรนะ
Cozy Koff ปะ
Cozy Koff อยู่ตรงไหน
น่าจะใช่นะ แต่อยู่ตรงไหนจำไม่ได้ แล้วเมื่อวานผ่านมาเห็นแบบน่าไปดีก็เลยจะลองดูนะครับ
โอเค อยากรู้ต้อง
แต้มไปแดมแทม
ตาม ดู คำเตือน การให้คะแนนอาหารและเครื่องดื่มตัดสินจากความชอบของเราเอง เพราะฉะนั้นงดดราม่านะจ๊ะ
Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone. Love with how much you miss her, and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  you did right from the start.
อ้าวไม่ใช่สวัสดีค่ะแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านชื่อว่า
Cozy Koff
Cozy Koff ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
เลยตลาดโกสุมมา
<laughs> อยู่ตลาดโกสุมนะครับดอนเมืองก็จริงๆไม่รู้เลยว่ามันมีร้านนี้อยู่จนเมื่อวานนะลองขากลับบ้านนะลองกลับทางนี้ก็เลย
ใช่
รู้ว่า ร้านน่านั่งเว้ย
ก็
<laughs> น่านั่งก็เลยลองดูครับ ว่าวันนี้เป็นวันถ่ายของ Ep.5 พอดีจริงๆไม่รู้เลยว่าแต่ละวันจะไปที่ไหนนะครับมารู้เอาหน้างานนี่แหละเมื่อวานเจอร้านนี้น่านั่งก็เลย จองซะเลย ชื่อร้านว่า Cozy Koff นะครับตั้งอยู่เนี่ยอย่างที่บอกไป จะเป็นยังไงก็ต้อง
ตามไปด
ทูอม
In your car, it's warm. Talk, but we're torn, girl, this feels so right. City with sights. I wanna stay.
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้อยู่ในร้านแล้วครับ ชื่อ นี่ครับมาแล้ว อันนี้เป็นเมนูที่ชื่อว่า อะไรนะ
Frozen Jupiter
Frozen Jupiter ครับ ความพิเศษของเมนูของ Sparkling ของที่เนี่ย จะใช้เป็นชื่อว่า Planet Sparkling ครับ ก็จะเป็นชื่อดาวเคราะห์ต่างๆนะครับ ในสุริยะ แล้วก็เอามา อะไร mix กับชื่อของเมนูครับ แต่รสชาติเป็นไง เดี๋ยวเราชิมให้ดูครับ
แพนลงมา
โคตรดี เฮ้ย อร่อยจริง คุณตาลชิม อร่อยอร่อยอร่อย ผมถือให้ เฮ้ย ดีนะ ให้เท่าไหร่ครับสำหรับเมนูนี้ ถ้าเต็ม10ไง
เต็มเท่าไหร่
ให้ 9เลยอ่ะ
ก็
9.5ด้วย อร่อย อร่อยครับ เดี๋ยวรอเมนูคุณตาล คุณตาลกินอะไรครับ
ช็อกโกแลตปั่น
เป็นช็อกโกแลตปั่นธรรมดาได้แหละ <laughs> เดี๋ยวรอดูครับ เมื่อกี้แอบถามพนักงานมานะครับ อันนี้มันใส่เลยนะบี
เป็นไซรัป
ไซรัปบลูเบอร์รี่ใช่ไหมกับอะไรผสมกันนะ
บลูเบอร์รี่ อะไรอีกก็ไม่รู้ชื่อเรียกยาก
สักอย่างเนี่ยแต่อร่อยอ่ะ อันนี้แนะนำให้มาโดนเลยครับ แต่เดี๋ยวผมจะลองสั่งอีกครับเมนูหนึ่งที่เป็น Planet ของ Sparkling นะครับ เดี๋ยวรอคิดอยู่ว่ากำลังกินอะไร ช็อกโกแลตปั่น เหมือนเดิม
สั่ง Sparkling Planet ดีกว่า
จริง เพราะว่า
เพราะว่าอันนี้มันแบบ
เต็ม10
ให้ประมาณ 7
นี่ดีกว่าคลิปที่แล้วหน่อยนึง เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันก็ทั่วๆไปอ่ะ
ทั่วไปใช่ไหม
ก็ไม่ได้หวือหวาอะไร
ไม่ได้หวานไม่ได้
อืม
ดีเวอร์อะไรขนาดนั้น
อืม โอเค
ครับผม
ตามไปดู
Cheers อันนี้เป็นเมนูที่ชื่อว่า Apollo Sunlight นะครับ เห็นเมื่อกี้ถามพี่พนักงานเขาบอกว่า เป็นการผสมกันระหว่างส้มกับทับทิมครับ อย่าถ่ายเสื้อเยอะนะเขิน <laughs> เอาครับลองชิมมาดู เฮ้ยอร่อย
อร่อยอีกแล้ว
มันเปรี้ยวๆอ่ะบวกหวานๆนะ มันมิกกันอ่ะตัวเองลองชิมหน่อย อันเนี้ยแต่อันนี้ผมให้8 drop กว่าตัวที่แล้วหน่อยนึง มาเปรี้ยวๆบวกหวานๆเหมือนมันมีกันอยู่ใช่ไหม
ถ้าคนชอบเปรี้ยวแนะนำอันนี้
อืม
เปรี้ยวแบบไม่หวานแนะนำอันนี้ แต่ถ้าคนชอบติดหวานหวานหน่อย แนะนำตัวที่แล้ว
ใช่ครับ
แต่เราชอบอันนี้
แต่เราชอบอันนี้เพราะเราชอบ
เพราะ
เปรี้ยว
เราชอบอันนี้เพราะเราชอบเปรี้ยว
ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยจ้า
ก็เพิ่งทานอิ่มไปนะครับสำหรับ sparkling 2แก้วเมื่อกี้โหแน่นเลย จริงๆ คุณตาลว่าไง มันจะเอาบรรยากาศก่อน โดยรวมก็ร้านดีนะ
ร้านดี
ร้านดีนะ นั่งชิลแล้วก็
คือเขาทำสไตล์แบบ
เขาเรียกว่า
อวกาศหน่อย
อวกาศหน่อยๆมีรูปป้ายยังมีพวกดวงจันทร์มีพวกอะไรอยู่เลย แล้วก็เนี่ยเมนูก็
ๆเมนูก็ สอดคล้องกับอวกาศ
ก็ถือว่าทำดีนะ เพราะว่า ถือว่ามี story ให้เล่นนะครับ
อืม
โอเคเลย แล้วก็รสชาติก็โอเค
ใน
ส่วน
ส่วนตัวของ sparkling อ่ะในเขาขายในราคาแก้วละ65 บาท ถือว่าไม่แพงนะ
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าได้แก้วใหญ่ แต่ว่าในส่วนของช็อกโกแลตปั่นที่สั่งมา
พวกเมนูกาแฟพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ราคาจะ 95 บาท คือถือสำหรับเราเราคิดว่าค่อนข้างสูงไปนิดนึง เพราะว่ารสชาติมันก็ทั่วไป
ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ว้าว
ในสำหรับความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ
<laughs> อย่าด่ากันนะ แต่ถ้าว้าวจริงก็ไอ้ sparkling นี่แหละ
เฮ้ยแต่วิปครีมอร่อย อันนี้ให้เขา
เอาให้วิปครีมอ่ะ
<laughs> ให้
ให้คะแนนวิปครีมใช่ไหม
วิปครีมดี
ส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกแหละ ไอเมนู Frozen Jupiter นะครับ
กับ อีกอันนึงอะไรนะ
เป็น
Sunrise
Sunrise Sunrise
Apollo Sunrise
Apollo Sunrise นะครับ Apollo Sunrise ผมให้ 8 แล้วก็ Jupiter ให้ 9 ครับ ของคุณตานะ
ช็อกโกแลตให้7
ให้ 7 นะครับ ก็เยอะกว่าร้านที่แล้วหน่อยนึง
ใช่เพราะว่า
อย่างที่บอกแหละ
ราคาเขาค่อนข้างสูง เพราะว่านี่สั่งหวานน้อยด้วยแหละมั้ง ถ้าเป็นใน signature ของเขาเขาคงจะอร่อยกว่านี้แหละ
โอเคครับ ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ EP 5 ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ บ๊ายบาย และ EP 6 เราจะไปไหนก็ ตามไปดู
เซอร์ไพรส์ EP 6 บอกได้แค่นี้
EP 6 สนุกแน่นอนครับ บ๊ายบาย
กินแล้ว ขอบคุณนะครับ